สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา FC มาตามแนวทางเลขลาววันนี้ค่ะ คลิปนี้มัดรวม 3 สำนักในคลิปเดียวค่ะ จังใดเขามาแล้วเนาะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องก็ฝากให้ FC นะคะ ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้ว ไผยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เนาะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝาก อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ เฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่า คลิปนี้ 3 สำนักมีใครบ้างนะคะ แล้วเพิ่นปล่อยทีดีทีเด็ดหยังมาฝากเฮา ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนเลขลาวนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วนะคะ หนึ่งแนวทางเด็ดก็คือบทสัมภาษณ์เนาะ ผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ ลงไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บาดที่นี่ก็จะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาตามต่อบาดที่นี่ คลิปนี้ร่วม 3 สำนักนะคะ มีแนวทางของไผแน่นะคะ มีแนวทางของเซียนโคราชค่ะ เซียนสองห้องค่ะ แล้วก็ปู่ 618 ซุ่มเงียบนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ อ่ะ ก่อนเบิ่งอันใหม่โชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อย เพื่อเป็นสถิตินะคะ เป็น DNA นะคะ ให้เครดิตแน่จักหน่อยเนาะ สำนักแรกที่พา FC โชค FC หมานก็คือนี่ เห็นบ่นี่ กลับมาเดินอีกแล้ว คุณพ่อคุณแม่ สำหรับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ อันนี้คืองวดวันจันทร์นะคะ 11 พ.ย. ที่ผ่านมาเนาะ ปู่ให้เด่นวิ่ง 9 กับ 5 โตเด่นมาทั้งสองเลยคุณพ่อคุณแม่ 5 มาล่างสี่โตนะคะ ส่วน 9 มาบน ไผเอาไปรูดเอาไปเมื่อยไปแล่นนี่ โว้ย รับทรัพย์ก้อนโต บาดที่นี่เลขจับคู่นะคะ ของปู่เข้าไปที่ 52 นะคะ เป็นเลขล่างสี่ตัวนะคะ ถ้าผู้ใดตามทั้งเบิดนี่คือสิได้โชคได้หมานนำ 52 อยู่ ที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งนะคะ เลขติดนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัว สามตัวมาสองตัว บางเทื่อสามตัวมาสามตัว บ่บนกะล่างเนาะ งวดที่ผ่านมากับเข้าทั้ง 9 ทั้ง 5 ถ้าสิว่านี่ 4 กับเข้าเด้คุณพ่อคุณแม่ เป็นเลขล่างหกตัวก็มาคือกัน โอ้ย เหมาผู้เดียวเลยตัวนี้ ปู่ซุ่มเงียบก็ได้เนาะ เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อนี้นะคะ ว่าจะเป็นจังใดเนาะ และก็มีแนวทางของพ่อเซียนสองห้องนะคะนี่เซียนสองห้องกับบอธรรมดานะคะโตวิ่งโตลูดกับเขาทั้งสองคือกันนะคะพอเซียนสองห้องไห้มากคือหากับเก่าเขาทั้งหาเขาทั้งเก่าเนาะหาเขาล่างเก่าเขาบนนะคะบาทที่นี้เลขจับคู่ของพอเซียนสองห้องกามา2 5 5 2คือกันคุณพ่อคุณแม่นี่ มาดูกันว่าวันนี้นะคะพอเซียนสองห้องจะให้ตัวไหนมานะคะสิมาตรงสิมาเข้ากันอีกบอสำหรับแนวทางแต่ละเซียนแต่ละสำนักนะคะจะไปในทิศทางเดียวกันบอเนาะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะคลิปนี้นะคะขอ เฮ็ดรูปแบบใหม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขียนไปพร้อมนะคะอธิบายไปพร้อมให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะ สำนักแรกนะเจนซองขอเริ่มกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบเนาะ ขอใช้เวลาสักนิดนึงนะคะเขียนไปวิเคราะห์ไปนะคะ เปลี่ยนแน่จักหน่อยนะคะอย่าฝ่าวหายว่าเส้นซองเฮ็ด ตัวเลขเอียงเด้อเดี๋ยวจะให้แคบอยู่ให้หนูเขียนก่อนนะคะถ้าเขียนไล่ตรงไล่มันกะ ขากล่องมันเคี่ยงอะนะ <laughs> ปู่ซุ่มเงียบนะคะปู่618ซุ่มเงียบ ซุ่มเงียบอีหลีช่วงนี้ผ้า FC โชค FC หมานมา 2-3 งวดแล้วดิคุณพ่อคุณแม่สำหรับเล่านะคะ ลาว13พย67นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะในวันนี้นะคะ ปู่ซุ่มเงียบให้มา2ตัวเช่นเดิมนะคะ งวดนี้ให้มากก็คือ7กับ8นะคะ จับ3ตัว2หางค่ะ9 8 7 7 7 3ส่วนจับคู่นะคะวันนี้ปู่จับมาให้6หางเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่ มี8 3 8 4 8 6 8 7 7 3แล้วก็75นะคะกันเบิ้ลสักนิดนึงนะคะกันไปที่77กับ88ส่วนที่เด็ดนะคะเลขติดค่ะ เลขติดในวันนี้นะคะปูไหมานะคะ บนบวกล่างนะคะ3ตัวนี้ต้องมาให้เห็นนะคะมือนี้มีเลข7เลข2และก็เลข8เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะบาทที่นี่นะคะอันนี้คือชุดเต็ม มาเบิงนะคะโตที่ปูเน้นแน่จักหน่อยนะคะ ตัวเน้นนะคะสำหรับตัววิ่งตัวรูดเนาะ ปูเน้นไปที่เลข8ค่ะ เน้นนักไปที่เลข8นะคะ3ตัวเน้นไปที่987ส่วนจับคู่นี่มี83 86 87และก็73ค่ะ เน้นตามนี้เลยนะคะลองเลือกเบิ้งนะคะสิเอาแต่โตเน้นของปูก็ได้นะคะหรือว่าจะติดไว้เบิดก็ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่งวดเมื่อกี้กะเข่าโตที่บ่เน้นนะคะแต่ว่าถือว่า6หางนี่นะคะเส้นซองวาบ่ได้หลายเลยนะคะ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ แคปหน้าจอได้เลยจ้าสำนักแรกเนาะปู่ซุ่มเงียบนะคะ โอเคแล้วเนาะเอาบาทที่นี่ไปต่อสำนักที่2นะคะสำนักที่2มาต่อกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะคุณพ่อคุณแม่ เซียนโคราช ลาว13พย67นะคะ น่าจับตามองมากๆนะคะสำหรับเซียนโคราชในมือนี้นะคะ ยังบ่ได้เขียนให้เก่าเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่ง <laughs> ลีลาแน่คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะของเซียนโคราชในวันนี้ค่ะเซียนโคราชเด่นวิ่งรูดไปที่3กับ2ค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับคู่มาเนาะ97นะคะ03 13 60 63 93แล้วก็23ค่ะ ชุดกันวันนี้นะคะ กันไปที่16 17 96แล้วก็70ค่ะ วันนี้นะคะเซียนโคราชให้หลักร้อยมานะคะมือนี้ได้มา2โตเนาะหลักร้อยเล่ามือนี้มีเลข3กับเลข7ค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับ3โตมาฝาก FC 3หางนะคะ3 9 7 3 9 6แล้วก็730ค่ะ เลข4ตัวฝากมา1หางแค่นๆนะคะ1 3 9 7นะคะ บาทที่นี่มาเบิงโตเน้นบาทนี่ สำหรับโตเด่นโตวิ่งโตรูดนะคะมือนี้เซียนโคราชเน้นไปที่เลข3ค่ะ ส่วนเลขจับคู่นี่เน้นมาให้4หางแขนๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ เน้นไปที่97 03 13แล้วก็63ค่ะ โอ้งามอยู่ดีเซียนส่องว่า บาที่นี่ลักลอยนะคะเซียนโคราชเน้นไปที่เลข3คือกันค่ะ3โตเน้นไปที่397แล้วก็730นะคะเอาลองเบิ่งนะคะ นี่ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชในวันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอได้เลยจ้า สวยงามอยู่ดีเซียนซองว่า เมื่อนี้นะคะเซียนซองมัก เลขติด6นะคะสำหรับเลขลาวคุณพ่อคุณแม่มักคือกันบ่ เซียนซองว่าลาวเมื่อนี้นะต้องมี6อยู่นะ มันเป็นจังใดสันดี สิมีคือบ่มีผุละ สองทุ่มครึ่งนะคะบอกได้เลยว่าสิมีสิมาบ่ เอาบาที่นี่ปิดท้ายนะคะสำนักที่3นะคะช่วงนี้ก็เดินดีขึ้นกันนะคะสำหรับแนวทางของพอเซียนสองห้องค่ะ เซียนสองห้อง ลาว13พย67นะคะ แนวทางลาววันนี้นะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ให้มานะคะบอกว่าวันนี้เดินวิ่งรูดไปที่7กับ3ค่ะ เด่นวิ่งรูดไปที่7กับ3จับ4ตัวมา1หางเนาะ3 8 7 9ว่าสั่น ส่วนเลขจับโคนะคะพอจับมากก็มี93 83 89 87 97 73กันเบิ้ลนะคะกันไปที่77แล้วก็33ค่ะ ถือว่าตัวเลขกับบอหลายคือกัน มือนี้ส่งแขนๆกันทุกคนอยู่นะคะ มาที่นี่โตเน่นนะคะสำหรับลาวมือนี้นะคะของพอเซียนสองห้องเนาะ พ่อเพิ่นเน้นไปที่เลข93 83 97แล้วก็73ค่ะ ตรงกันกับเซียนโคราชอยู่นะคะ ก็คือเลขติด 3 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คนละสูตรนะคะ แต่ว่าบังเอิญมาตรงกันเนาะ เอาไปพิจารณาเบิงนะคะ FC ลองเบิงเนาะ เอาไปเปรียบเทียบเบิงใส่กันนะคะ เป็นแต่คือบอมักบอนะคะ ลองวิเคราะห์เบิงนะคะ โตใดที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักแนวทางไผกันลองเบิงนะคะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ชัดเจนครบถ้วนนะคะ ขอให้ FC เบิงตาโตเลขแน่นะคะ บางท่านบางคนบอกว่า เห็นแตหนาเซียนซองหลายเบื่อแล้วว่าสั่นเบิงโตเลขอย่างเดียวได้บอว่าสั่นจัดให้เลยคุณพ่อคุณแม่ ไผบ่อยากเบิงหนาเซียนซองคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหลายๆ <laughs> ถ้าคลิปนี้มีไลค์มีแชร์หลายคลิปหน้านะคะ ก็จะได้บ่ต้องโชว์หน้าเจ้าของอีกตัวบาดอีกว้ายเนาะเอาหาแนวเว้าไปสักตัว เอาสำหรับเลขลาวมื้อนี้นะคะเซียนซองขออวยพรให้ FC นะคะ แฟนช่องบุญนำโชคทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์กันนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มื้อนี้บ่ว่าสิหยิบสิจับตัวใดตามแนวทางของไผอยู่ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่สมดังปรารถนานะคะ รวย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 นะคะ รวยยกช่องกันเลยนะคะ คลิปนี้จะส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราไปตามต่อเลขรัฐบาลไทยกันค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ